คันนี้รถมาจากสังขะ
ใช่ค่ะ
ตู้แห้งนี้จะเป็นคันแรกเอสบูกันชนนี้ต่อยื่นนี่เราใส่ชุดยกกันชนให้ลูกค้าด้วย ไทยญี่ปุ่นกระจก S700 ตรงรุ่นมาท่อแคทอยู่นี่ ใส่ลูกค้าเป็นหลังสไลด์ด้วยนะ เห็นไหมสังเกต
เออ
ดูระบบผมไหม
ค่ะ
มัน
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่อง YouTube อู่ช่างยุทธหนองโพกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถ ผลงานใหม่ล่าสุดของทางอู่นะคะ มาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเหมือนเดิม ก็จะเป็นรถฮีโน่นะคะ S700 เดี๋ยวเรานะคะก็ได้ช่างยุทธนะคะอีกแล้ว พาชมเลยค่ะช่างยุทธ
ไม่ครับ จะชมอะไร
วันนี้เขา เป็นดาราอีกแล้วนะคะ มีศูนย์อีซูซุมาสัมภาษณ์ไลฟ์สดด้วย
ดูอะไรก่อน
อยากดูอันไหนก่อน อยากดูทั้งหมดแล้วค่ะช่างยุทธอยากพาดูอันไหนดีล่ะ ด้านหน้าก่อนแล้วกันอะ
อันนี้ลูกค้าซื้อมานะ มันเป็น S700 อันนี้เขาเรียกรุ่นบันไดสั้น
เป็นรุ่นบันไดสั้นทำไมถึงบันไดสั้นนะคะ อ๋อ ตรงนี้
ดู เป็นบันไดสั้น แล้วไอ้ตัวเนี้ยไปเป็น8น็อต
ค่ะ
69
ค่ะ
เป็นแท่นถุงลม
ค่ะ
อันนี้มันมาจากญี่ปุ่นเลย คือไม่ได้ดัดแปลง
ไม่ได้มาทำที่นี่เลย
ใช่ ไม่ได้ดัดแปลงเลยคือมา
original จาก Japan
จากญี่ปุ่น อันนี้คือระบบอันนี้ ก็คือมาสมบูรณ์ ทุกอย่าง มี AdBlue มีท่อ cat อะไรมีครบหมด
ไอ้ที่พี่ยุทธว่ามาเนี่ยมันคืออะไร
มันเป็นระบบเผาผลาญยูโร5ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่
อ๋อ เป็นยูโร5แล้ว
ตัวนี้เป็นยูโร5อันนี้คอนโซลดำ นะ อันนี้เป็นตัวใหม่
ถ้าเป็นคอนโซลดำนี่คือ
อันนี้เป็นตัวใหม่
ตัวใหม่แล้ว เป็นการยืนยันได้
ยูโร5
เอางี้ใครไม่ได้ใช้ยูโร5เอามาแปลงได้
ไม่ได้
<laughs> เอาไม่ได้
อันนี้เป็นตู้ คันนี้รถมาจาก สังขะ
อ๋อเจ้าของอยู่สังขะ
บุรี
ไปวิ่งที่สังขะ
ใช่ เขาไปวิ่งพวกโชห่วย
นี่คันแรกจากสังขะปะ
สังขะนี่ต่อไปหลายคันแต่ถ้าเป็นตู้แห้งนี่จะเป็นคันแรก
อ๋อไม่ใช่คันแรก
อันนี้ตู้แห้งประตู10 บาน อันนี้เป็นสแตนเลสทั้งลูก
สังขะนี่เจอรถบรรทุกบ่อยนะตอนไปเที่ยวอ่ะเยอะมาก ขึ้นไหวได้ไงไม่รู้ อันนี้ก็คือเราไม่ได้มาทำช่วงล่างเนาะต่ออย่างเดียว
อันนี้ไงอันเนี้ยเขาเรียก AdBlue เนี่ย
อ่ะซูมเข้าไป
อันนี้ AdBlue ไว้เติมระบบเผาผลาญ
เป็นระบบใหม่ของทาง Euro 5
มันจะช่วยบำบัดไอเสีย
เดี๋ยวขอดูสเปคที่แต่งไปหน้ารถดีกว่าค่ะพี่ยุทธขอดูหน้ารถก่อน อันนี้ใส่ ตัวครอบน่องญี่ปุ่นด้วย อันนี้
ใช่อันนี้จะมีไฟนะ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดู
เปิดไฟให้ดูหน่อยค่ะ นี่ สวยไหมคะ มีไฟนะคะ อันนี้ก็คือครอบน่อง ไม่ได้นี่ เพราะว่าเขาประตูเขามาเป็นแบบกระจกอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ยาจากญี่ปุ่นก็จะเป็นกระจก
อันนี้เราไม่ได้เจาะเพราะว่าประตูมาตรงรุ่น
ไม่ได้เจาะ อืม
มีกระจกข้างใน อันนี้มีไฟ
อ๋อรอด เปลี่ยนสีได้ดิอย่างเงี้ย
เปลี่ยนได้
นี่ด้านหน้านะคะ
อันนี้กันชนนี้ต่อยื่น พร้อมชุดยก อันนี้เราใส่ชุดยกกันชนให้ลูกค้าด้วย
เป็นชุดยกไฮดรอลิก
เพราะว่าลูกค้าไปวิ่งมันรถมันเตี้ย
อืม
รถมันเตี้ยพอขึ้นทางชันเนี่ยมันก็ต้องยกหนีหน่อยนึง
ค่ะ เดี๋ยวพี่ยุทธยกให้ดู นี่
อันนี้มันก็สูงได้พอสมควรนะพกวิ่งอย่างนี้ก็ได้
มันจะแปลกๆนะ
ไม่แปลกหรอกวิ่งได้นี่หมวกแก๊ปที่แท้เลยนะ
หมวกแก๊ปเท อ่ะ ช่างยุทธพาดูเลย
แท้ญี่ปุ่นแท้ญี่ปุ่น
เรามาจับยึดเองทีหลัง
ใช่อันนี้เราสร้างขาใหม่
ก็ตัว กระจกนี่กระจกไฟฟ้าสองฝั่งคนนั่งคนขับ ด้านหน้าก็จะเป็นชุดแต่งโครเมียมนะ แล้วก็ตัวโลโก้ฮีโน่เนี่ย นี่จะเห็นว่านี่มีลายดอกซากุระด้วย
ตัวนี้มันจะปรับบานได้หมดเพราะว่ามันเป็นกระจก S700 ตรงรุ่นมาลูกค้าก็มันเขาได้กระทะมิเนียมมาติดรถเลย
ค่ะ เรามาใส่ครอบน่อง เอ้ย ครอบดุมล้อเป็น
พอดุมล้อนี่เราก็สร้างให้มันเหมือนญี่ปุ่น
โลโก้ช่างยุทธไม่เคยขัด แต่มีสโลแกนอูช่างยุทธอยู่ไม่เคยขัด
อันนี้ ท่อแคทอยู่นี่ นี่ท่อแคทอยู่นี่
สวยเนาะ ดูไฟใต้ท้องสีไอบูนะคน แล้วตัวกันมอไซค์เขาเนี่ยก็จะเป็นเลี่ยมเป็นลาย
อันนี้เลี่ยมซากุระ
ดอกซากุระ อันนี้เขามาอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ไอเลี่ยมดอกลายซากุระเนี่ย
เราสั่งทำสิ
สั่งทำ
ใช่
นึกว่ามาแปะ
เราสั่งทำไม่แปะอันนี้คือเป็นเลดหนาเลย
<laughs> อ๋อ ติดไปกับ มันเป็นเนื้อเดียวกันเลย
เลดหนาเลยเลเซอร์เราสั่งเขาเลเซอร์ติดเลดมาเลย
ช่างยุทธสั่งเลเซอร์ สวยแล้วก็ตัวนี้เลยซุ้มล้อ
อันนี้ก็มันก็จะเข้ากับท่อช่างติ๊กนี่ไง
อ๋อ แมทช์กันพอดี
อันนี้หลังเครื่องมือเราก็ต้องใส่ลูกค้าเป็นหลังสไลด์ด้วยนะ
อ่ะ สไลด์โชว์นะคะ
ทำไมเราต้องใส่สไลด์
เพราะว่า
ถ้าสมมุติถ้าเปิดมาเงี้ยปุ๊บมันติด มันเปิดไม่ได้ลูกค้าก็รวมของไม่ได้
ค่ะ อืม
แล้วก็พื้นที่มันน้อยจำกัด ข้อดีของหลังสไลด์คือว่าพื้นมันไม่กินพื้นที่ตอนเปิด
สไลด์ไปเลย
นะ ใช่ไหม
อืม
มันไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะใช่ไหม
คิดมาแล้ว อ่า
เนี่ยอย่างนี้
ค่ะ
มันก็
เก๋ๆช่างยุทธคิดมาให้แล้ว ไม่ต้องกลัว
เราใส่แล้วมันต้องใช้งานได้ด้วยนะ
อืม อันนี้เป็นตู้
ตู้แห้ง
แห้ง
เห็นไหมสังเกตดูระบบเขาไหม
เออ ค่ะ
มันจะเติมลมขึ้นลง
เองอัตโนมัติ
ตลอด
เมื่อคืนเนี่ยที่ถ่ายตอนคืนก็งงว่า
ใช่
พี่ยุทธมาทำอะไรไม่มีเสียงลมตลอด
ไม่ใช่ ลมมันเติมขึ้นเติมลงของมันเองตอน
อืม
เราบรรทุกเนี่ย รถถุงลมเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันนะพอรถมันหนักปุ๊บมีน้ำหนักกดปุ๊บมันจะเติมลมขึ้นมาเพื่อให้ ฐานล้อเนี่ยมันได้รับน้ำหนักในการวิ่งของมัน
ค่ะ อัตโนมัติเลยออโต้
ใช่ถ้ารถเบามันก็จะยุบลงของมันเอง ถ้ารถหนักปุ๊บมันจะเติมลมเข้าไป
เพื่อความเสถียรของการขับขี่
ใช่
เออดีเนาะระบบเนี้ย
แต่ว่าเราไปยกสูงขึ้นปื๊ดเลยมันก็วิ่งไม่ได้ระบบมันตัด
อืม
มันต้องอยู่ในระดับที่มันเซตไว้
ที่มันวิ่งได้
ใช่ อันนี้ข้างในนี่
นี่ไปดูข้างในกัน
เขาบอกก่อนนะเป็นเลททั้งหมดอ่ะ
นี่เป็นเลสทั้งหมด คุณพระ แล้วตรงนี้เขามีไว้ทำไมเขาไปวิ่งอะไรอ่ะ
อันนี้ไว้กั้นพวกสินค้าไม่ให้ล้มไปข้างหน้า อันนี้ชักได้
อ๋อ จะออกได้ เขาไปวิ่งอะไรพี่ยุทธ
พวกนี้พวก โชห่วยทั่วไปพวก เนี่ยที่ตั้งไว้นี่คือจะตั้งพวกลังเบียร์ลังเหล้าลังเป๊ปซี่อะไรพวกเนี้ย ไม่ให้มันล้ม
อืม
เนี่ยสังเกตไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นั่นน่ะ โอ้
เห็นไหม
เดี๋ยวดูใกล้ๆสิ นี่เมื่อกี้พี่เออเขาทำอยู่
นี่
อ๋อ เป็นตัวล็อกง่ายๆเลยเนาะ
ล็อกไว้
ทำให้มันแบบง่ายต่อการ
แต่นี่คือจะเป็นสเลดทั้งลูก
เป็นเลสทั้งลูกนะคะ สุดจัดสุดยอดอีกแล้ว ไม่เคยขาดอีกอ่ะ
เล ดนอกเลดในเลยนะคันนี้
อืม
อันนี้ไม่ต้องถามเรื่องราคานะ
<laughs> ทำไมถามไม่ได้ล่ะคะ
ถ้าใจถึงก็ทำได้
<laughs> ใจถึงมาเลย เดี๋ยวจัดให้ เอามาดูด้านหลังไฮไลท์
นี่ มีท้ายลิฟต์ด้วย
นี่ไทยลิฟค่ะ
อันนี้ท้ายลิฟต์นี่มาจากญี่ปุ่น
มาที่นี้พูดอีก
อันนี้มาจากญี่ปุ่นแล้วเราก็มาบิ้วทำสีให้เขาใหม่
มาจากญี่ปุ่นแล้วก็บิวทำสีใหม่นะคะ ก็อันนี้แสดงว่าเราไม่ได้นั่นเองใช่ไหม เราแค่มาประกอบ
อันนี้ ก็คือเราซื้อมาแล้วเราก็มาแต่ง พวก center มันอะไรยกขึ้นรูปมัน มาแต่งนิดหน่อย
อืม
ให้มันใช้งาน อันนี้ไฟท้ายนี่ก็ไฟท้ายตัว C
ญี่ปุ่นแท้ไหมคะ
ตรงรุ่นครับ
ตรงรุ่นเลย
อันนี้มันเติมขึ้นอีกแล้วแหละ
นี่ไงเติมขึ้นได้ยินปะ
นะ
ด้านหลังก็จะมีพ่นไม่เคยขาดจัดให้ตลอดไว้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็มีล็อก safety
เป็นโลโก้
ล็อก safety กันฝาหงาย
มีล็อกอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเป็นที่เราทำเองอ่ะ มันไม่มีใช่ไหม
มี
มีเหรอ ไม่ได้สังเกตเลย
คือตัวเนี้ยมันต้องมี
เพราะว่ามันเพื่อป้องกันการแบบ
เพื่อ
อุบัติเหตุ
บางทีไฮดรอลิกมัน เกิดเพราะข้อผิดพลาดเนี่ยมันก็ได้ไม่ต้องหงายลงมาไงมันพวกนี้ไม่ใช่ล็อกไว้
อันตรายเนาะ หนักว่ะ
ใช่
นี่คือด้านหลังของตัวรถนะคะ จะเป็นชุดท้ายลิฟต์จากญี่ปุ่นแท้เลย เนี่ยก็ประมาณนี้ แล้วสเปคของความยาวกระบะหน่อยค่ะพี่ยุทธ
อันนี้ยาวตู้ยาว8 เมตร 50
8 เมตร 50
สูง2 เมตร 50กว้างก็2 เมตร 50
ใหญ่ยาวคันนี้
จริงๆแล้ว
ญี่ปุ่นแท้ด้วย
จริงๆมันจะยาวกว่านี้นะ
ค่ะ
มันจะยาวถึง9 เมตรกว่า แต่ลูกค้าเขาว่ามันยาวเกินเขาตัดออกเอาแค่
แต่ มันจะถ้ามันยาวขนาดนั้นมันผิดกฎหมายไหมอะ
เขาจะเอาเป็ดแค่8 เมตร 5พอ มันไม่ได้ผิดกฎหมายกฎหมายเขาให้จากวัดจากท้ายไปถึงหน้ากันชนนะ12 เมตร
อ๋อ ไม่เกินอยู่แล้ว
ใช่แต่คันนี้วัดแล้วมันอยู่ประมาณ11 เมตร
เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้า
ใช่ แล้วลูกค้าเนี่ยเหมาะมากเลยเนี่ยวิ่งที่สังขะ
ข้างนี้ เราไม่ได้ใส่รางสไลด์นะ เพราะว่าไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นรางเล็กมันเปิดได้เนี่ยใช่ไหม อย่างเงี้ย
มันสะดวกกว่า พื้นที่เหลือเยอะกว่า
อันนี้พื้นที่มันเหลือเยอะเราก็ใส่แค่รางเปิดเงี้ยพอ แต่ข้างนู้นพื้นที่มันเหลือน้อยเราต้องใส่รางสไลด์
ค่ะ โอ้ สวยเลย
นี่ถังน้ำมันเราก็หุ้มซากุระให้
อุ้มซากุระ ลายเลสซากุระนะคะ มีอะไรจะโชว์อีกไหมคะคันนี้ หรือหมดละ
มันมีอะไรต้องโชว์อ่ะ
<laughs> โชว์หมดละ นี่ของ
อันนี้บันได
ญี่ปุ่นเลย
นี้ตรงรุ่นนะ
ใช่
ตรงรุ่นญี่ปุ่น
ชอบตรงนี้ เนี่ย ของญี่ปุ่นเนี่ย เขา create เนาะ
ต้องบอกก่อนว่าญี่ปุ่นของหัวเขาดี
ใช่ ต้นแบบเลย
แต่คนไทยเราต้องดัดแปลงหน่อย
<laughs> ของเราเป็นไอ้นี่อยู่แล้ว เราก็เก่ง <laughs> เรื่องดัดแปลง ก็ประมาณนี้นะคะ กับเจ้าตัว Hino S700 นะคะ อ้าว อันนี้สติกเกอร์ 30 ตัน
อันนี้ตรงรุ่น30 ตัน
ปกติเราจะเห็น 20 ใช่ปะ มีไฟบนหมวกด้วย นี่ ตอนคืนสวยมาก โดยไฟที่อยู่ใต้ท้องที่ตกแต่งนั้นจะเป็นสีไอซ์บลูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง YouTube หนองโพของเราด้วยนะคะ ช่อง YouTube หนองโพอะไร ช่องช่างอู่ช่างยุทธหนองโพ เอาลิ้นพันหมดแล้ว กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะพามาดูผลงานใหม่ๆของทางอู่เรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย